1 2 3สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่เจอกันนานมากๆเลยใช่ไหมคะ คิดถึงกันบ้างไหม แมวก็คิดถึงทุกคนนะคะ แต่ว่าก็งานเยอะค่ะ ก็เลยไม่ได้มาอัปเดตกันนะคะ ที่สำคัญเลยหวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ ไม่มีความเสี่ยงต่อโควิด-19 เนอะแมวก็สบายดีค่ะ ไม่มีความเสี่ยงไม่มีความเสี่ยงใดๆเลยนะคะ อันนี้ที่เห็นข้างหลังนี่คือไม่ได้เปลี่ยนมาทำไซใบสักนะคะ แต่ว่าต้นไม้ที่อยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะ แคคตัสที่อยู่ข้างหลังเนี่ยก็คือว่าโรงเรือนเต็มแล้วค่ะ โรงเรือนคือแบบว่าเยอะไปหมดเลยก็เลยแบบเอามาวางอยู่ตรงนี้บ้างนะคะ ทีนี้คือมันหน้าฝนเนาะตรงนี้มันเป็นชายคาพอดีอะค่ะ มีกันสาดก็เลยวางไว้ตรงนี้ แต่ว่าเวลากลางวันบางทีถ้าแดดดีๆตอนเช้าแมวก็เอาไปตากแดดเหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะ ยิมโนก็ตอนนี้มีซื้อมาแบบเรียกว่าซื้อแบบ ยกมาทั้งถาดเลยอะค่ะ อยากมาศึกษาดูว่าเขาจะมีพัฒนาการอะไรไปยังไงบ้าง ความตั้งใจเป็นอย่างนั้นค่ะ แต่พอมาทำจริงๆแล้วจำอะไรไม่ได้เลยว่าต้นไหนซื้อมาตอนแรกเป็นยังไง <laughs> ตอนนี้ก็ดูว่าต้นไหนสวยขึ้นต้นไหนมีเป็นยังไงอะไรเนี่ยค่ะกันนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอะโลไฮบริดนะคะ ก็เนี่ยก็เห็นเลยว่าเวลาที่เขาอยู่ในที่ร่มเนี่ยสีเขาก็จะเขียวมากขึ้นแล้วสีก็หายไป ช่วงนี้ก็หมั่นเอาไปออกแดดบ้างนะคะ ในวันที่ฝนไม่ตกค่ะ ตรงนี้ค่ะก็เป็นพวกไม้อวบน้ำ snake plant เนี่ยค่ะนะคะ แล้วก็ยูโฟเบียเบบี้โคนะคะมะพร้าวทะเลทรายเนี่ยค่ะพาชิโพเดียมพวกนี้ รวมทั้งฮาวเซียด้วยเนี่ยปรากฏว่าพอย้ายออกมาจากโรงเรือนแล้วสวยขึ้น คือเป็นการเรียนรู้เลยเนี่ยออกดอกออกใบกันใหญ่เลยเนี่ยค่ะ ก็คือ ดีอะ ทูเลียใช่ไหม ทูเลีย <laughs> ทูเลียก็แบบสวยขึ้นออกใบนะคะ ทูเลียนี่แบบว่าเป็นแบบแมวต้นไม้เก้าชีวิตมากเลยค่ะ อย่างที่คุณต้าบอกจริงๆคือจะตายหลายรอบแล้ว นะคะ นี่ก็ออกดอกอันนี้นะคะก็ขอโทษอีกแล้วจำชื่อไม่ได้มาจากสวนอาป้อมที่ชัยภูมิค่ะ ที่ต้นสูงๆเลยนะคะ จำชื่อไม่ได้เนี่ยอายอาป้อมเนอะเขาจำชื่อได้ทุกชื่อเลย <laughs> นี่ค่ะนี่ก็เหมือนกันนะคะ พอออกมาอยู่ข้างนอกก็ผลิใบออกมาสวยงามน่ารัก อันนี้ก็ แมวจะย้ายบ้านไปอยู่ที่นครนายกนะคะ อันนี้ก็มีความหมายใจที่จะเอาลงดินเลยเพื่อให้สูงใหญ่ค่ะ นี่ก็เหมือนกันนะคะเบรวี่โคค่ะ ก็ ออกใบกันใหญ่เลยนะคะ อันนี้แม่แมวเรียกว่าขิงค่ะ เหมือนไหมคะ <laughs> เอาละมาถึงโรงเรือนแล้วหน้าตาเหมือนเดิมเป๊ะค่ะ จากแมวทำโรงเรือนอันนี้คลิปนี้เป็นคลิปที่3แล้วนะคะ คลิปที่1กับคลิปที่2เนี่ยแตกต่างกันนะคะ หน้าตาโรงเรือนเนี่ยแต่คลิปที่3เนี่ยหน้าตาเหมือนกันเลยนะคะ ข้างนอกเนี่ยหน้าตาเหมือนกันเลย แต่ว่าข้างในเนี่ยก็มีเปลี่ยนวัสดุปูรอง จริงๆแล้วก็ควรที่จะเป็นสมาร์ทบอร์ดนะคะ แต่ว่าพอดีเรากำลังจะย้ายไปสร้างโรงเรือนใหญ่ย้ายบ้านไปอยู่นครนายกค่ะก็เลยไปสร้างโรงเรือนที่นั่นทีนี้ก็มีกระเบื้องปูพื้นของที่บ้านอยู่ก็เลยกระเบื้องนี่แหละค่ะมาปูชั่วคราวสวยไหมคะ สวยไหมคะ วางโพยก่อนเดี๋ยวไม่สวยเวลาที่โอ๊ยจุด เราเป็นคนซุ่มซ่ามเราก็ต้องยอมรับในความซุ่มซ่ามของเราค่ะ อันนี้สวยไหมคะอันนี้ฝั่งนี้ที่ตอนเดิมทีคลิปนั้นก็ยังมี Gymnocalycium ประมาณครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะทีนี้ก็มียิมโนเต็มไปหมดเลยค่ะแล้วก็ยังมีถาดอยู่ตรงนั้นอีก4ถาดนะคะก็ชัดเจนว่าชอบยิมโนด่างเวลาที่เราเล่นแคคตัสไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะมันจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆว่าเราอะหลงไหลในสายพันธุ์ไหนแล้วเราก็ บ้าคลั่งแต่เฉพาะอันนั้นก็พอค่ะเพราะว่าก็หมดเงินไปเยอะแล้วค่ะนะคะอันนี้ดูสิ สวยไหม สวยพี่นันพูดสิ สวยพี่นันบอกว่าสวยค่ะเนี่ยนะก็สวยงามค่ะก็เหมือนเดิมก็อันนี้เป็นซีเปียจากจะเรียกว่าอาจารย์ป้อมซีเปียนะคะ <laughs> จากอาป้อมนะคะนี่ออกหน่อเล็กๆจิ๋วๆวันนี้นี่แมวยังไม่เอาขึ้นมานะเพราะว่าเขาดูแบบไม่มีสีเขียวเลยก็เลยรอดูให้เขามีสีเขียวนิดนึงเนี่ยมีสีเขียวแล้วนะคะก็ดีขึ้นอันนี้ก็เป็นต้นที่ คลิปโรงเรือนไม่คลิปที่2ก็มีพูดถึงนะคะเห็นไหมคะนี่ก็โตขึ้นมา สวยงามได้ยินเสียงนกแว่วๆไหมคะนกฟอร์พัดของแมวเองค่ะน่ารักทุกตัว นี่ค่ะนี่ก็โตขึ้นนะคะ Amazing เดียวอันนี้ก็ออกดอกนะคะเอาไปผสมอะไรกันหลายทีแล้วช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมาค่ะก็เอาดอกผสมไปหลายอันแล้วอันนี้ก็ชอบหนาม สวยมากหนามสวยนะคะ มีอันไหนอีกล่ะก็มีสวยเยอะไปหมดเลยค่ะไอ้ที่เขาจะชอบกันที่มันเป็นแบบว่า symmetry ก็คือว่ามันสมมาตรกันอะไรเนี่ยนะคะเป๊ะๆอะไรเงี้ยแมวก็ จะเป็นโคลนที่มีอยู่แล้วมากกว่านะคะแต่อันที่เป็นไม้ใหม่ๆที่เรียกว่าเป็นไม้ที่แมวซื้อมาจากสวนอื่นที่เป็นไม้เพาะเมล็ดเนี่ยก็ยังต้องลุ้นสีกันต่อไปนะคะ นี่ก็สั้นๆให้ดูตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะก็มีมาถึงนี่เลยนะคะส่วน ฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้อันนี้ก็เป็นลิ้นนะคะ มี อะไรล่ะอันนี้ก็กำลังออกดอกนะคะเก๋งค่ะของคุณจูนไม่ได้มีแค่3ต้นนะคะมีอีกถาดหนึ่งอยู่ตรงนู้นแต่ว่า ช่วงที่จัดโรงเรือนเนี่ยแหละสะดุดไง ล้มก็เลยเดี๋ยวต้อง เปลี่ยนกระถางนิดหน่อย นี่ออกดอกนะสวยงามนี่ อันนี้ไม่ใช่ลูกศิษย์ที่ดีเลยอะปล่อยให้ห้อยแบบนี้ได้ไง <laughs> นี่นะ อันนี้ก็ โตขึ้นมาแล้ว ที่เห็นคราบขาวๆนี่เพราะว่าวันก่อนมีมดขึ้นแถวนี้ เราก็กลัวเพลี้ย ก็ฉีดยาฆ่ามดเลย ก็เลยเป็นคราบขาวๆแบบนี้ ก็อย่าคิดมาก คิดว่าได้ความรู้นะคะ ว่าฉีดยาฆ่าแมลงไปแล้วเป็นไง อันนี้ก็ภูมิใจนำเสนอนะคะ เป็น Astrophytum นะคะ ก็เป็นคนที่ชอบวีค่ะ ก็มีทั้งวีนูดัมแล้วก็วีไม่นูดัมนะคะ เนี่ยค่ะ มีฟูกุเรียว อะไรพวกนี้ก็ชอบนะคะ มีกิโกะค่ะ เหงื่อก็ไหลไปพลางๆนะคะ สวยอะ ชอบ พูดเร็วไปไหมอะ นี่ยังไม่เข้าเรื่องเลยนะว่า10เกี่ยวกับถามตอบเรื่องโรงเรือนเนี่ย แล้วก็มีนี่เล็กๆ เนี่ยค่ะ ก็คือซื้อมาเนาะ ซื้อมาเนี่ยมันได้ลุ้นดีนะคะ นี่ วีสวยงามเลย ซื้อมาตอนเล็กนิดเดียว แล้วก็อันนี้ก็เป็น LB 2178ไปร่วมสนุกประมูลมาจากเพจของคุณเดียวค่ะ อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เดียว Cactus Marketplace เนี่ยค่ะ นี่อันนี้ก็เอาไว้ศึกษาด้วยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวโตแล้วค่อยขายต่อนะคะ ตอนนี้ยังไม่ขายค่ะ <laughs> นี่ค่ะ แล้วก็มีอันนี้คือเป็นช้างแล้วก็ช้างไร้หนามนะคะ ที่เห็นเป็นสี่หัวตรงนี้นะคะ เนี่ยคือช้างไร้หนามนะคะ สี่หัว สามหัว สองหัว แล้วก็สองหัวนี่ก็เป็นช้างไร้หนามทั้งนั้นนะคะ นี่ก็คือช้างไร้หนามของCactus Cafe Thailand หรือว่าโค้ดลัชชี่นะคะ อันนี้เนี่ย แมวก็อยากจะรู้ว่าเรียนรู้ว่าใช้เวลานานแค่ไหนเหลือกว่าจะโต ตอนเล็กๆที่เห็นผอมแบบนี้ เขาจะเข้ารูปเข้าทรงเมื่อไหร่ ตอนเล็กๆเขามีหนาม เขาจะไม่มีหนามเมื่อไหร่นะคะ อันนี้ก็ซื้อมาเพื่อศึกษาแล้วก็ถ้าโตโตแล้วนะคะ มีเยอะแล้วก็จะขายเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวไว้ขายแล้วค่อยบอกกันเนาะ ถาดอันนี้นี่ก็เป็นต้นเล็กต้นน้อยที่ คือแมวอ่ะมีเมล็ดเต็มเลยนะ แช่ตู้เย็นอยู่นับได้ 26 ซองเลย แต่ว่ายังไม่เพาะ เพราะว่ากะว่าอย่างที่บอกนะคะ จะย้ายบ้านก็ค่อยเพาะที่นั่นทีเดียว อันนี้ก็มีลักษณะที่ว่าเราก็ซื้อของเซียนเซียนที่เขาทำเนี่ยค่ะ เราก็เอามานะคะ อันนี้ของคุณปิ๊บนะคะ เหมามาเลยทั้งถาดเลยนะคะ ทั้งถาดเลย ราคานี้ก็บอกไม่ได้เนาะ ก็ลองถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปถามคุณปิ๊บดูได้นะคะ อันนี้ถาดนี้ก็ของ คุณเดียวมั่งไม่ใช่คุณเดียวมั่งแต่ฝั่งนี้เป็นของคุณเดียวนะคะ อันนี้นี่ชอบมากเลยอ่ะ คือLB Sepia ชอบมากเอาวางออกมาต่างหากเลยลูก นี่ ชอบ มากเขียนไปถามเลยแล้วก็แบบว่า มีอีกไหมมีอีกก็จะเอาอะไรเงี้ยค่ะ นี่ สวยนะคะอันนี้ก็เป็น หน่อ ที่มาจากต้นนี้ นี่ อันนี้นะคะต้นนี้ออกหน่อเก่งมากนะคะ นี่เห็นไหมคะออกหน่อรอบเลยออกหน่อเก่งมาก แมวไม่รู้ชื่อโคลนหรอกค่ะเพราะว่า แมวเสพยิมโนด่างแบบที่เป็น เปรียบเหมือนต้นไม้ที่เป็นงานศิลปะตามธรรมชาติเนาะมีลวดลายอะไรแมวก็ชอบแบบนั้นนะคะ มีชื่อโคลนหรือไม่มีชื่อโคลนแมวก็ไม่ได้สนใจอะไรนะคะทีนี้อันนี้ค่ะเห็นไหมคะเขาออกหน่อเยอะมากแมวก็เอามาเพาะแบบนี้ สวยงามบางต้นนี่คือแบบสวยจัดมากนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นสีเขียวก็ยังสวยเลยนะคะเข้าสู่10ข้ออันนี้ยืนตรงนี้สวยหรือยังดีแล้วนะดีแล้วโอเค10คำถามเกี่ยวกับโรงเรือนค่ะที่มีคนถามมาเนาะข้อ1นะคะทำไมต้องทำนะคะทำไมต้องทำก็คือว่าเนี่ยค่ะเมืองไทยเป็นเมืองที่มีฝนเนาะแล้วก็แดดแรงเพราะนั้นก็คือว่าโรงเรือนเนี่ยก็เป็นการจัดการที่ดีของคนที่แน่ใจแล้วว่าฉันจะเลี้ยงแคคตัสเยอะหน่อยนะคะก็จะกันแดดกันฝนกันลมควบคุมปัจจัยเสี่ยงนะคะแต่ว่าก็คือคนที่ ไม่ต้องรีบทำนะคะเอาให้แน่ใจก่อนแมวเนี่ยเลี้ยงเป็นปีเลยนะคะกว่าที่จะทำโรงเรือนนะคะไม่ได้เอะอะก็ทำโรงเรือนเลยนี่เปล่าเลยนะคะ สังเกตไหมคะนี่แมวยืนพอยเท้าแล้วก็ยืนขามาอย่างนี้ด้วยนะคะคือ ทำไมต้องยืนอย่างนี้ก็ไม่รู้ค่ะพี่นัน โอเคนะคะ โอเคค่ะขอต่อไปนะคะข้อ2ค่ะข้อ2ก็คือว่าพลาสติกคนก็จะเขียนมาเรื่องพลาสติกเนี่ยเยอะมากจริงๆแมวก็พูดไปแล้วนะคะแต่ว่าพูดอีกได้ค่ะพูดอีกได้ก็คือพลาสติกเนี่ยค่ะก็คือใช้พลาสติกขนาด150ไมครอนนะคะแมวสั่งซื้อมาจากที่โรงเรือนทีกรีนเฮาส์แมวจะแปะลิงก์ไว้นะคะในคำอธิบายใต้วิดีโอนะคะนี้พลาสติกเนี่ยคือว่าแมวเคยซื้อพลาสติกจากร้านวัสดุการเกษตรธรรมดาทั่วไปแล้วก็ใช้ไม่กี่เดือนก็แตกเลยร้อนเพราะหักเลยกรอบอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพลาสติกเนี่ย ขนาด150ไมครอนแมวใช้มาเป็นปีแล้วนะพี่นันเนาะก็ยังอยู่ในสภาพดีเลยค่ะพลาสติกเนี่ยค่ะที่ซื้อมาแมวซื้อมาเป็นชิ้นเดียวเลยนะคะคลุมจากฝั่งนี้ค่ะเหมือนฝั่งซ้ายมือของแมวเนี่ยค่ะแล้วก็ขึ้นไปบนหลังคานะคะแล้วก็มาตรงนี้ฝั่งนี้เลยสุดฝั่งนี้เลยนะคะเป็นชิ้นเดียวเท่านั้นเลยนะคะ โอเค แล้วก็มันก็จะปิดมาแล้วก็ปิดด้านหน้าตรงนี้เนี่ยค่ะอันนี้ปิดตรงนี้อย่างนี้ด้วยเป็นชิ้นเดียวกันเราใช้พลาสติกแค่เพียงชิ้นเดียวเท่านั้นปิดล้อมแบบนี้เลยนะคะแมวซื้อมาไม่รู้คือซื้อมาเผื่อๆนะไปอ่ะ9 เมตรมั้งคะที่ซื้อมานะคะแล้วก็ปิดไปเลยค่ะ โอเค ข้อ 3 มุ้งลวดตาข่ายนะคะ อันนี้ก็คนถามมาเยอะมากก็คือเนี่ยค่ะ มุ้งตาข่ายอันนี้ค่ะ ตาข่ายนี้ที่ของแมวเนี่ยเขามีตั้งแต่ขนาด 16 ไปจนถึง 40 นะคะ แมวใช้ที่ขนาด 40 ซื้อที่ทีกินเฮาส์เหมือนกัน อันนี้ก็ปิดด้านหน้ากับด้านหลังนะคะ ที่แมวไม่ปิดด้านข้างก็เพราะว่ามุ้งอย่างเงี้ยยังไงฝนก็สาดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขาแมวปิดเฉพาะด้านนี้แมวก็จะเหลือตรงพื้นที่ตรงนี้ไว้ ที่ไม่เข้ามาใกล้มากนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่ามันตกหนักจริงๆเนี่ยก็จะโดนเป็นต้นไม้ที่โดนน้ำได้ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถามว่าฝนตกหนักๆน้ำเข้าไหมเข้านะคะ แต่ถ้าติดต่อไปที่คนที่จะซื้อมุ้งลวดเขาจะมีเป็นตารางให้เลยว่ามุ้งลวดขนาดเท่าไหร่กันอะไรได้บ้าง กันแมลงชนิดไหนได้บ้างนะคะ ก็เป็นอย่างนั้นนะคะ ขนาด5ขนาด 40 แต่จะใช้ 32 ก็ได้ ถ้าโรงเรือนใหญ่ก็ต้องแล้วก็ไม้ต้องการการระบายอากาศที่ดีก็ใช้ที่เป็นรูใหญ่กว่านี้ก็ได้ 40 นี่จะรูเล็กค่ะ แต่ก็กันแมลงและกันฝนได้มากกว่า ข้อ 4 นะคะ ก็คนก็ถามกันละเอียดละเอียดเนาะ คือแมวก็บอกว่าขนาดเนี่ยคือ3คูณ2เมตรใช่ไหมคะ คนก็เขียนมาถามว่าสูงเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่อะพี่นัน สูงเท่าไหร่ อันนี้ก็คือ อ่ะ อันนี้ก็น่าจะสูงประมาณ คืองี้ส่วนสูงเราไม่เท่ากันเนาะ ลองวัดดูดีไหมว่าเราควรจะสูงเท่าไหร่ อันนี้ก็ประมาณนี้แหละ ก็คิดว่า อาจจะประมาณ ถ้าถึงตรงยอดจั่วนี่ก็อาจจะถึง3เมตรไหม ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ ลองดูตามขนาด เพราะว่ามีหลายคนมากเลยค่ะ ที่ทำโรงเรือนอันนี้นะคะ ก็ส่งรูปมาให้แมวดูชื่นใจจริงๆเลย แม้กระทั่งน้องวาที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับแมวเนี่ยค่ะ ก็มาดูที่นี่แล้วก็ทำโรงเรือนเหมือนกันเลย โดยที่น้องวาเขาตัวสูง เขาก็ทำโรงเรือนที่สูงกว่านี้ แล้วเขาก็ถือว่าเขาอยากให้มันระบายอากาศได้ดีด้วย ก็ดีนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องความสูง ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ ก็มีคนถามมาว่า คือเนื่องจากคราวที่แล้วแมวบอกว่าพื้นเนี่ยไม่ควรเป็นพื้นปูน ควรเป็นดิน เพราะว่าข้างล่างเนี่ยควรจะมีความชื้น ก็เลยมีคนเขียนมาถามว่าพื้นปูนได้ไหม ก็แมวคิดว่ามันขึ้นอยู่กับไม้ด้วย แล้วถ้าเกิดว่าเรามีความจำเป็นว่าพื้นเราเป็นปูนไปแล้ว เราจะทุบทิ้งดีไหมก็แล้วแต่จะตัดสินใจ จากประสบการณ์ที่แมวเห็นโรงเรือนมาหลายแห่งก็คือว่า ส่วนใหญ่แล้วก็คือจะให้มันมีความชื้นนะคะ ตรงทางเดินจะเป็นปูน แต่ใต้ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะเป็นดินทรายนะคะ เพื่อให้มีความชื้นค่ะ ข้อ 6 ค่ะ ด้านล่างวางต้นไม้ได้ไหม ส่วนใหญ่แล้ววางต้นที่เพาะค่ะ พอดีอันนี้ไม่มีเพราะไม่ได้เพาะอยู่นะคะ คือเพาะแล้วมันเขียว เพาะจำนวนหนึ่งมันเขียวก็เลยไม่เอา วางต้นไม้ที่เพาะได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราวางอย่างเงี้ย สมมติว่ามันเต็ม แล้วแมวต้นแบบเดียวกันเนี้ยมาวางข้างล่าง อันนี้ไม่ทำนะคะ เพราะว่าเขาจะได้รับแสงไม่เพียงพอค่ะ บางต้นเนี่ยจะยืดเลยโดยเฉพาะแบบโลบิเวียอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าแมมก็จะยืดก็จะไม่สวยนะคะ ก็ไม่ควรวางก็คือ ทำชั้นเดียวมากกว่าเห็นบางคนที่เขาทำ2ชั้นชั้นบนเนี่ยค่ะเขาจะสั้นนิดนึงนะคะอันนี้โอเคเพราะฉะนั้นใครที่จะทำเป็นหลายๆชั้นเนี่ยก็คอยสังเกตต้นไม้นะคะว่ายืดหรือเปล่าค่ะอันนี้ได้ยินเสียงฝนตุ๊ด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 มาแล้วค่ะ งบประมาณนะคะงบประมาณเนี่ยถ้าเป็นโรงเรือนอันนี้ของแมวเนี่ยค่ะก็ค่าวัสดุเนี่ยก็ใช้ไปประมาณ 8,000 บาทนะคะส่วนค่าก่อสร้างเนี่ยตอนนั้นช่างก็ทำ 2-3 วันหลายคนก็ใช้ไป 6,000 บาทแต่จริงๆแล้วถ้าใครทำเองก็จะเห็นว่าค่าวัสดุนั้นไม่ถึง 10,000 บาทด้วยซ้ำนะคะกับการที่จะได้โรงเรือน 2x3 เมตรนะคะ ข้อ 8 ค่ะมีคนถามละเอียดมากถามว่ายึดด้วยอะไรเพราะเขาคงเห็นว่าโรงเรือนของแมวเรียบร้อยดีก็ยึดด้วย รีเวทนะคะ ไม่เคยจำได้ค่ะไม่รู้เป็นอะไรนะคะ สมองค่ะโอเค ยึดด้วยรีเวทนะคะ ก็ไปที่ร้านขายวัสดุก่อสร้างแล้วค่ะก็มีนะคะเดี๋ยวก็จะถ่ายให้เห็นนะคะว่ายึดด้วยรีเวทแล้วคนก็ถามว่าที่พี่แมวยึดด้วยรีเวทเนี่ย รีเวทเนี่ยนะคะ คงทนดีไหมมีความสุข ไม่มีเสื่อมสลายอะไรเลยค่ะดีดียึดเอาไว้อยู่คงทนยังไงอยู่แบบนั้นเลยค่ะ นี่คือต้องรีบพูดหน่อยนะคะแข่งกับฝนค่ะข้อ 9 สแลนต้องมีไหมต้องมีนะคะนี่ค่ะสแลนเห็นไหมคะต้องมีนะคะแล้วก็ดูแดดด้วยนะคะบางทีหน้าหนาวแดดมาเยอะเนี่ยสแลนเนี่ยสแลนเนี่ยสแลนบางทีไอ้ตรงนี้พอดีมีต้นไม้นะคะถ้ามีแดดส่องก็ควรจะมีสแลนนะคะแล้วก็มีคำถามเกี่ยวกับสแลนอีกคือว่าสีดำสีเงินสีเขียวได้ไหมก็คือว่าสีดำกับสีเงินนะคะที่เห็นมาในโรงเรือนที่แมวไปมาทั่วราชอาณาจักรไม่เคยเห็นใครใช้สีเขียวนะคะเลยไม่ทราบว่าสีเขียวเนี่ยดีหรือไม่ดียังไงแต่แมวคิดว่าสิ่งที่แมวไม่เลือกสีเขียวเพราะว่าจะทำให้สีต้นไม้ของแมวเนี่ยเพี้ยนเวลาที่มอง เพราะนั่นก็คือว่ามันก็จะไม่สวยนะคะมันจะเพี้ยนไปทำให้เราแบบมองเห็นไม่ชัดค่ะยิ่งเราแก่ลงแก่ลงแก่ลงก็ยิ่งมองไม่ชัดนะคะอันนี้ก็ไม่เกี่ยว ข้อ 10 นะคะอันนี้ก็คือว่าโรงเรือนเนี่ยพอเราทำโรงเรือนแล้วเนี่ยมันกันโรคกันแมลงได้หรือเปล่า ก็ต้องบอกกันตามตรงว่ากันได้ ระดับหนึ่งซึ่งอาจจะระดับมากด้วยถ้าเราวางในตำแหน่งที่แดดดีนะคะ แล้วเราก็ปิดประตูควบคุมอะไรต่างๆนานาได้ดีสิ่งแวดล้อมรอบๆเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะ แต่ไม่มีทางที่จะกันได้ 100% นะคะวันก่อนนี้ก็มีต้นสัก2ต้นของแมวที่มีเพลี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูแลอย่างอื่นด้วยแต่ยังไงก็ตามโรงเรือนเป็นการป้องกัน แมลงและป้องกันการเกิดโรคได้ดีนะคะ ได้ดีอะค่ะดีกว่าอยู่ริมระเบียงนะคะเพราะอยู่ริมระเบียงก็จะเกิดขึ้นได้ทีนี้ตอนนี้ก็ครบ10ข้อแล้วนะคะก็พูดอย่างรวดเร็วมาก นี่ก็เป็นคำถามที่คนส่วนใหญ่ถามมานะคะอันนี้ วันนี้ไม่มีจิ้งจกสบายใจ <laughs> ก็นี่ก็เป็นต้นไม้นะคะ เวลาที่เรามีต้นไม้มีโรงเรือนแล้ว เราก็อยากจะมีต้นไม้มากขึ้นใช่ไหมคะ แล้วพอมีโรงเรือนขนาดเล็กแล้ว เดี๋ยวก็จะต้องมีโรงเรือนขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ แมวคิดว่าเราค่อยๆซ้อมไปค่ะ ค่อยๆฝึกไปนะคะ แมวชอบในวิถีแบบนี้มากกว่าวิถีที่เราเลี้ยงต้นไม้ก่อน แล้วดูว่าชอบหรือเปล่าก่อนนะคะ รักไหม เราเลี้ยงดูได้ดีไหม อากาศดินที่เราใช้มันเหมาะหรือยัง แล้วก็ค่อยทำโรงเรือน แล้วก็ทำโรงเรือนขนาดเล็กก่อนนะคะ แล้วค่อยทำโรงเรือนใหญ่นะคะ ตัวแมวนะคะ จากตอนแรกที่เลี้ยงริมระเบียงนะคะ เมื่อประมาณถ้าถึงตอนนี้ก็ 4-5 ปีได้แล้วเนาะ ก็ใช้เวลาเป็นปี 2 ปีกว่าที่จะทำโรงเรือนไซส์เล็กค่ะ อันนี้ 2x3 เนาะ ตอนนี้ก็กำลังจะย้ายบ้านนะคะ ไปอยู่นครนายกก็มีพื้นที่เยอะ ก็อยากทำโรงเรือนที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ เพื่อที่ว่าต้นไม้เนี่ยจะได้มีที่อยู่นะคะ แล้วก็แมวมีความสนใจเรื่องการเพาะแคคตัสก็จะได้มีที่เพาะอย่างเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ ก็ ใครที่อยากจะสร้างโรงเรือนใครที่สนใจอยากสร้างโรงเรือนให้แมวเนาะที่นครนายกค่ะ ก็มีพื้นที่นะคะ ใครสนใจก็ inbox เข้ามาได้ที่เพจ Cactus Journey นะคะ ถ้าเกิดว่าเราคุยกันแล้วโอเคเนี่ยค่ะ แมวก็จะได้รีวิวโรงเรือนให้ด้วยเนอะเผื่อใครที่มีโรงเรือนอยากจะสร้างโรงเรือนใหญ่ขึ้นกว่านี้นะคะ ก็จะได้มาบอกต่อความรู้ดีๆกันนะคะ ส่วนแฟนๆรายการนะคะ ก็ขอให้เลี้ยงแคคตัสอย่างมีความสุขนะคะ ในช่วงโควิดที่ต้องอยู่กับบ้านแบบนี้ เป็นเวลาดีเลยค่ะ ที่เราจะได้ดูแลต้นไม้ของเรานะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมกันมาตลอดเลยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะ มีผู้ติดตาม 100,000 แล้ว ใครที่ยังไม่กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ